รัฐร่วมเอกชนถกด่วนแก้ปัญหามาตรการทางภาษีของสหรัฐจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงในรอบสัปดาห์นี้เกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือมาตรการภาษีตอบโต้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐนะครับ ที่จะเริ่มใช้บังคับในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ซึ่งรัฐบาลไทยนำโดยคุณพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำลังเร่งเดินหน้าเจรจาหาทางออก ร่วมกันกับภาคเอกชน หวั่นซ้ำเติมเศรษฐกิจหากไม่สามารถที่จะตกลงลดภาษีได้ทันเวลาครับ อาจทำให้ไทยสูญเสียการส่งออกมูลค่ามากกว่า สอง ล้านล้านบาท และเสี่ยงกระทบแรงงานและครัวเรือนไทยเป็นวงกว้าง ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม คุณพิชัยได้แถลงความคืบหน้าหลังหารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยย้ำว่าประเทศไทยมีเวลาไม่ถึง สาม สัปดาห์ในการหาข้อยุติกับสหรัฐ ที่ได้เชิญทีมที่ปรึกษาจากบ้านพิษณุโลก และนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มาร่วมในการให้ข้อคิดเห็น พร้อมประสานงานกับสภาหอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรม สมาคมธนาคารไทย และบริษัทเอกชนรายใหญ่ๆต่างๆ เพื่อจัดทำแผนรองรับและข้อเสนอเพิ่มเติมครับ คุณพิชัยบอกด้วยว่าที่ผ่านมารัฐบาลส่งข้อมูลแนวทางต่างๆของไทยไปยังสหรัฐแล้ว ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม และกำลังทบทวนรายการสินค้าเป็นรายการพิกัดเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นสูงสุดในการเจรจา โดยยืนยันหลักการว่าต้องปกป้องภาคการผลิตในประเทศและเกษตรกร และหากจำเป็นจะพิจารณารับซื้อสินค้าบางประเภทจากสหรัฐ เพื่อให้ใช้เป็นเงื่อนไขในการต่อรอง ขณะเดียวกันที่ภาครัฐก็จะเร่งดำเนินการนะครับ ส่วนภาคเอกชน โดยคุณธนากรเกษตรสุวรรณ ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย ได้แสดงความกังวลว่าหากไทยไม่สามารถลดอัตราภาษีลงมาใกล้เคียงกับเวียดนามที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ก็จะทำให้ต้นทุนการส่งออกสูงจนแข่งขันไม่ได้ คาดว่าจะกระทบมูลค่าการส่งออกไทยมากกว่า สอง ล้านล้านบาท หรือราวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด โดยสินค้าที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบสูงนะครับ อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารสำเร็จรูป ข้าว ยางพารา สินค้าอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแรงงานเข้มข้น ซึ่งอาจจะต้องปลดคนงานจำนวนมาก เกษตรกรเองก็จะสูญเสียรายได้ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจฐานรากในวงกว้าง ทั้งนี้เองครับก็ได้มีการยื่นข้อเสนอ สาม แนวทางหลักต่อคุณพิชัยและกระทรวงพาณิชย์ เริ่มตั้งแต่เรื่องที่ หนึ่ง การเจรจาลดภาษีกับสหรัฐ เช่น ลดภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในบางรายการ ขยายสิทธิ์ เอฟ ดี ไอ จากสหรัฐ เร่งซื้อสินค้าพลังงานจากสหรัฐ เพื่อสร้างความร่วมมือ ส่วนข้อสองนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการหาตลาดใหม่ๆ ทดแทนสหรัฐ อย่างเช่นจัดงบในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการค้า เพิ่มงบ เอส เอ็ม อี Proactive เร่งเจรจา เอฟ ที เอ ใหม่และกรอบเดิม ส่วนข้อ สาม ที่เป็นเรื่องเสนอข้อสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับมาตรการเพิ่มความสามารถการแข่งขัน อย่างเช่นลดต้นทุนภาคธุรกิจ รักษาค่าเงินบาทในระดับอ่อน ชะลอขึ้นค่าแรง ควบคุมต้นทุนพลังงาน และปราบปรามสินค้าที่นำมาสวมสิทธิ์ ภาคเอกชนยังบอกด้วยว่าหากลดภาษีเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะยังพอแข่งขันกับเวียดนามได้ แต่หากยังคงที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไทยจะเสียความสามารถด้านการแข่งขัน กระทบการจ้างงานและการลงทุน อาจจะต้องใช้เวลาฟื้นตัว ห้าถึงสิบ ปีนับจากนี้ นับจากนี้ต่อไปทุกวันคือวันสำคัญก่อน หนึ่ง สิงหาคมนี้ รัฐบาลต้องปิดดีลสำคัญที่สุดแห่งปีนี้ให้ได้ เพื่อปกป้องรายได้กว่า สอง ล้านล้านบาท และรักษาความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจไทยในสายตานักลงทุนทั่วโลก